สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาชมใบของเศียรนาคราชนะคะ มาเอาให้ชัดเลยค่ะว่าทำไมต้นนี้ถึงเรียกเศียรนาคราชค่ะเพื่อนๆ นี่คือใบที่ยังไม่คลี่นะคะ ปลายใบเนี่ยจะตวัดขึ้นค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ รูปทรงเหมือนเศียรนาคนะคะเพื่อนๆค่ะ ทรงโค้งนะคะ ทรงปลายใบที่ตวัดขึ้นนะคะ รูปร่างค่ะ เหมือนเศียรนาคราชเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ คนตั้งชื่อนี้ก็สุดยอดมากเลยนะคะ คือดึงเอาลักษณะเด่นของต้นไม้เนี่ยออกมาตั้งชื่อได้เหมาะมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ยิ่งใบที่เขาคลี่ใบเต็มๆแล้วก็มีปลายใบตวัดขึ้นอย่างนี้เนี่ยเข้มขลังมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นใบไม้ที่มีมนต์เสน่ห์ค่ะ นะคะ เป็นต้นไม้ที่มีมนต์เสน่ห์นะคะเพื่อนๆค่ะ คือมองเห็นแล้วบางคนเนี่ยมีเพื่อนๆบางท่านนะคะ เม้นมาบอกว่ารู้สึกกลัวไปเลยนะคะ <laughs> ทั้งที่เขาก็เป็นใบไม้นะคะ ด้วยลักษณะที่เหมือนเศียรนาคมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เอาให้ชัดเลยค่ะเนี่ยค่ะ เหมือนจริงๆค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ สายมูต้องมีค่ะนะคะ สายมูนี่ต้องมีต้นนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นต้นไม้ที่เรียกโชคเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะเพื่อนๆ ยิ่งท่านไหนที่นับถือด้านนี้นะคะ ยิ่งทำให้ความเชื่อเรื่องนี้เนี่ยมีมากขึ้นนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย ดูสิ ใบนี้ชัดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เศียรนาคราชเนี่ยเป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะ ชอบแดดมากๆ ต้นต้นนี้คือต้นแม่นะคะ ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงเนี่ยคือต้นแม่นะคะ ต้นนี้นะคะ ความใหญ่ของใบของเขาเนี่ยเริ่มมีขนาดเล็กลงค่ะ จากเมื่อสองสองเดือนที่แล้วนะคะ ใบของเขาจะแผ่กว้างใบใหญ่มากๆเลยนะคะ ตอนนี้คือใบก็จะมีลักษณะอย่างนี้แหละค่ะนะคะ เพราะว่าเป็นระยะที่เขาโตได้สุดแล้วนะคะ ให้หน่อให้ไหลได้หลายชุดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เลี้ยงเศียรนาคราชนี้เลี้ยงเหมือนถุงเงินถุงทองเลยนะคะเพื่อนๆชอบน้ำชอบแดดนะคะ ชอบน้ำชอบแดด แล้วก็ชอบดินร่วนนะคะ แค่นี้ก็จบค่ะนะคะเพื่อนๆนี่เลย แม่ดอลล่าก็มีมีอยู่หลายต้นนะคะ ทั้งที่แยกหน่อออกมายังอนุบาลหน่ออยู่ แล้วก็ทั้งที่เอาลงกระถางเพื่อตั้งแม่รุ่นต่อไปนะคะ ก็ที่ที่วางนะคะ ก็วางไว้หน้าบ้านนะคะ ไม้มงคลนะคะ เพื่อนๆวางไว้หน้าบ้าน ชอบแดดก็วางไว้ที่ตะวันออกนะคะ เพื่อนๆ แค่นั้นก็จบค่ะนะคะ เพื่อนๆว่าเหมือนไหมคะ เหมือนเศียรนาคไหมแม่ดอลล่าว่าโอ้ไม่ผิดเพี้ยนเลยนะคะ การกางใบของเขาเนี่ยช่วงที่ เขาเจริญเติบโต ขั้นสุดเนี่ยใบของเขาจะแผ่กว้างออกนะก้านใบแผ่กว้างออกนะคะอันนี้คือ อ่ามุมเริ่มแคบลงแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ปืนด่างเนี่ยมีมาเองโดยธรรมชาติของเศียรนาคราชนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ใบนี้ชัดมากนะคะชัดมาก แม่นาล่าจะพาไปดูอีกต้นนะคะที่กำลังตั้งแม่ตัวนั้นคือยังโตไม่สุดนะคะ ยังโตไม่สุดเลยเดี๋ยวพาไปดูค่ะ ต้นนี้คือเป็นต้นลูกของต้นแม่เมื่อกี้นะคะเป็นหน่อรุ่นแรกค่ะเพื่อนๆที่แม่ดอลล่าเอามาใส่กระถางไว้ ก็เริ่มให้หน่อชุดแรกแล้วนะคะเพื่อนๆได้มาหนึ่งหน่อค่ะเพื่อนๆทำไมหวงหน่อจังเลยไม่รู้นะคะเพราะว่าต้นแม่ของเขาเนี่ยชุดแรกได้ตั้งหกหน่อนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะลักษณะเด่นของต้นแม่ก็มานะคะปลายใบที่ตวัดขึ้นนะคะ ทีเนี้ยพอถึงระยะที่เขาพีคสุดๆนะคะใบใบนี่จะแผ่ออกเลยนะคะแผ่พังพานเหมือน หัวพญานาคแผ่พังพานเลยนะคะเพื่อนๆตัวนี้คือยังไม่สุดค่ะไปได้สุดกว่านี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย ต้นสูงก็เกือบหนึ่งเมตรแล้วนะคะต้นแม่ของเขานี่เมตรกว่าๆค่ะเกือบสองเมตรค่ะท่วมหัวแม่ดอลล่าเลยนะคะ หน่อก็เริ่มให้แล้วค่ะออกหน่อบริเวณโคนต้นนะคะ นี่เลย อย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะหน่อของเขา ให้เขาโตกว่านี้นะคะ ค่อยแยกออกมาปลูกค่ะ ตอนนี้คือด้วยลำต้นของเขาที่ขยายใหญ่ขึ้นก็จะมีต้นเอ็นบ้างก็ต้องหาไม้ไผ่อย่างนี้ค่ะมาทำมุมนะคะเพื่อ ค้ำต้นเขานะคะ แล้วแม่ดอลล่าก็เลี้ยงแบบไม่มีโรงเรือนก็ เจอทั้งลมทั้งฝนนะคะถ้าไม่ค้ำไว้นี่ก็จะทำให้ต้นของเขาเอ็นได้นะคะเอ็นแล้วก็อาจจะหักได้นะคะเพื่อน นี่ค่ะ ดูปลายใบนะคะ แล้วก็ขอบใบที่เป็นลักษณะที่ อ่าเป็นรอยหยักนะคะเพื่อนรอยหยักรอยย่นอย่างนี้นะคะ ไม้ที่สวยงามนะคะมีมนต์เสน่ห์ค่ะเพื่อนๆไม้มงคลด้วยนะคะ นี่ค่ะ จำแนกต้นไหนหอเงินหอทองต้นไหนเศียรนาคราชก็ดูลายด่างของก้านใบนี่ค่ะเพื่อนๆเนี่ยเศียรนาคราชจะมีลายด่างอย่างนี้นะคะเป็นลายดำนะคะประตลอดทั้งก้านใบเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะชัดมากเลย แล้วก็หลังใบของเขาเนี่ยเส้นหลังใบจะเป็นสีทองนะคะนี่ค่ะสีทองนะคะเพื่อนๆแล้วเขาก็จะมี อัตราการเจริญเติบโตที่เร็วนะคะใบใหญ่ค่ะนั่นคือเศียรนาคราชนะคะ ถ้า จำแนกไม่ถูกจริงๆก็ต้องดูใบปลายใบของเขาเหมือนเมื่อกี้ที่แม่ดอลล่าพาดูนะคะนั่น คือเถียงไม่ได้เลยนะคะว่าต้นนั้นคือต้นเศียรนาคราชจริงๆเพราะปลายใบ ลักษณะใบของเขาเป็นเศียรนาคเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะอายุต้นก็ น่าจะเจ็ด เจ็ดแปดเดือนนะคะ ประมาณนั้นค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยโอ้ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะคะเพื่อนๆท่านไหนน้ำท่วมบ้างคะ ต้นหมากรากไม้บ้านเรือนเป็นยังไงบ้างเนาะนะคะส่วนที่แม่ดอลล่าอยู่เนี่ยก็ไม่ได้รับผลกระทบนะคะเพราะเรื่องน้ำท่วมค่ะ นะคะเพราะอยู่ที่สูงพอสมควรค่ะเดี๋ยวพาไปดูต้นที่เอาลงดินนะคะ เศียรนาคราชต้นนี้คือเอาลงดินเป็นหน่อรุ่นเดียวกันกับต้นที่เอาลงกระถางเมื่อกี้นะคะ เขาจะโตช้ากว่าเพราะว่าดินบริเวณนี้เป็นดินแน่นๆนะคะดินเหนียวเหนียวแน่นๆนะคะแม่ดอลล่าพยายามที่จะฟื้นดินนะคะก็ได้เท่านี้ก็เอาเท่านี้แหละค่ะเพื่อนๆนะคะก็รอลุ้นหน่อของเขาอยู่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ใบลักษณะอย่างนี้เอ็นลงนะคะเอาทิ้งได้เลยค่ะเพื่อที่จะให้ รอบโคนต้นของเขานี่เกิดตาไหลตาหน่อเกิดขึ้นนะคะการเอาใบออกก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆผลักลงนะคะผลักอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ แล้วก็ ทำอย่างนี้นะคะหมุนหมุนอย่างนี้เนี่ยค่ะออกแล้วค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะออกทางกาบเลยนะคะไม่ยากเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ก็สังเกตอยู่ว่าไหลของเขานี่ออกมานะคะ ถ้าหาดินมากลบน่าจะเกิดหน่อได้เร็วนะคะเพื่อนๆกลบขึ้นมาอีกสักหน่อยนะคะอ๋อนี่สัญญาณที่จะเกิดหน่อก็มีนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้เลย ก็จะได้ต้นแม่ตัวนี้หนึ่งต้นเนาะในดิน แล้วก็ในกระถาง แล้วก็อีกหนึ่งกระถางเป็นสามต้นนะคะ นี่ค่ะ ปลายใบดูค่ะเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ วันนี้ฟ้าปิดนะคะเพื่อนๆดูสิ ฟ้าปิดนะคะ เมฆหนาทึบนะคะ นี่ค่ะ ฟ้าปิดเลยค่ะ ส่วนต้นไม้เนี่ยรอฝนนะคะ ชุ่มฉ่ำ กันแบบ ทั่วหน้าเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เลี้ยงไม้แบบไม่มีโรงเรือนก็มีเสน่ห์อย่างนี้นะคะ เพราะ จะเห็นการเจริญเติบโตของเขาแบบเปิดออกมาก็เห็นเลย ไม่ต้องไปเปิดโรงเรือนอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่ง เนี่ยค่ะ <laughs> ต้นไม้สุมอยู่หน้าห้องนี้เปิดประตูออกมาก็ได้ชื่นชมต้นไม้ที่ปลูกเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะหนอ หน่อที่แยกไว้นะคะ ที่เกิดจากไข่ ของเศียรนาคราชนะคะ โตเร็วโตเร็วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ หลอดใบใหม่ก็เนี่ยค่ะ โตเร็วมากๆค่ะ เกือบหนึ่งฟุตแล้วนะคะ แล้วก็ใบก็เยอะนะคะ หนึ่งสองสามสี่ ต้นนี้มีหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกหกใบเจ็ดใบเลยค่ะเพื่อนๆ โตเร็วค่ะ ปลูกใส่ดินเลยนะคะเพื่อนๆ ปรุงดินหมักใบไม้ผสมปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ย้ายหน่อของเศียรนาคราชลงปลูกเลยค่ะ แล้วก็ให้ได้รับแดดร้อยค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องแดดเลยนะคะ ถ้าได้ไปปลูกเนี่ย จัดแดดเน้นๆให้เขาเขาโตได้เร็วนะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆนี่แหละค่ะ มาชมใบของเศียรนาคราชนะคะว่าเขามีลักษณะที่ เหมือนเศียรนาคจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ หามาปลูกกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนบางท่านเม้นมาบอกว่าโอ้โหได้มาแล้ว เฮงมากปังมากลูกค้าเนี่ยเข้ามา อุดหนุนที่ร้านเยอะขึ้นนะคะ ก็เป็นความเชื่อนะคะเพื่อนๆค่ะ เชื่อแล้วดี เชื่อแล้วเฮง เชื่อแล้วปัง เชื่อไปเถอะนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ